ในป่าแห่งหนึ่ง มีเจ้าลิงที่รักการเก็บผลไม้ เจ้าลิงมีผลไม้มากมายจนเต็มถังแต่กลับไม่รู้สึกพอใจ มันคิดว่าตัวเองจะมีความสุขเมื่อมันได้เก็บผลไม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่มันกลับไม่มีวันรู้สึกอิ่มเอมเลยสักที วันหนึ่งกระรอกแก่เดินมาเห็นลิงเก็บผลไม้เต็มถัง กระรอกจึงถามว่าเจ้าลิงทำไมเจ้าถึงเก็บผลไม้มากมาย แต่กลับดูไม่สนุกกับมันเลย เจ้าลิงตอบว่า ฉันคิดว่าเมื่อเก็บผลไม้ให้มากที่สุดแล้ว ฉันจะมีความสุข แต่มันกลับไม่มีวันรู้สึกพอเลย กระรอกยิ้มและพูดว่า ผลไม้มากมายที่เจ้ามีไม่ได้มีค่าหากเจ้าไม่หยุดพักและกินมันเสียบ้าง เพราะความสุขอยู่ที่การได้สัมผัส และเพลิดเพลินกับสิ่งที่มีอยู่จริง ไม่ใช่การเก็บมันไว้อย่างเดียว เจ้าลิงเริ่มเข้าใจ มันตัดสินใจหยุดเก็บผลไม้และนั่งลงกินผลไม้ที่มันมีอยู่ในมือ มันพบว่ารสชาติของผลไม้ทำให้มันรู้สึกเต็มอิ่ม และมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็น จากนั้นเจ้าลิงเรียนรู้ว่า ความสุขอยู่ที่การใช้ชีวิตในปัจจุบัน และรู้จักสัมผัสสิ่งที่มีอยู่ในมือ